สวัสดีครับ นี่ก็เป็นรูปภาพคันจริงๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นภาพหลุดเลยของ Toyota Innova Hybrid ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เหมือนภาพ render ที่เราเคยนำเสนอไหม ซึ่งสื่อต่างประเทศก็รายงานอีกว่านะครับ เจ้า Innova Hybrid ใหม่คันนี้จะมี ห้า สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ White Black Dark Steel Grey Silver และนี่ก็เป็นรูปด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะเห็นเส้นสายของตัวรถอยู่หน่อยนึงนะครับ ส่วนล้อก็เดาว่าน่าจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว หรือไม่ก็ สิบแปด นิ้วนะครับ นอกจากนี้ในสื่อต่างประเทศยังรายงานว่า Innova Hybrid ใหม่นะครับ จะมีชุดแต่งพิเศษ Modellista มาด้วยนะครับ เช่นไฟเลี้ยว แอล อี ดี เบาะนั่งแบบ captain seat นะครับ ในแถวที่สอง captain seat ก็คือเบาะสองแถวนะฮะ แยกจากกัน ประตูไฟฟ้า แล้วก็ระบบสั่งงานด้วยเสียง ย้อนกลับมาดูรูปด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ อันนี้ซูมขึ้นมาให้ดูอีกนิดนึงนะครับ จะเห็นกระจังหน้าสีดำไหมฮะ ตรงข้างๆโลโก้ Toyota มันจะมีปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งนะ อันนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะมาพร้อมกับระบบ เอ ดี เอ เอส ก็เป็นได้นะครับ สำหรับ Toyota Innova Hybrid ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับใครที่ตั้งหน้าตั้งตารอ Toyota Innova ใหม่นะครับ ก็รอกันได้เลยนะฮะ คงอีกไม่นานเกินรอนะครับ ก็จะเข้าไทยแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นาซีเก้าศูนย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ